นะเขาเป็นมวยเดินเข้าหาเออ
อ่า อ่า
อ๋อ
บล็อกเข้าไป
อ่า
มวยอย่างนี้มวยอย่างนี้อ๋อมวยเดิน
เราก็จะฝีมือ
อ่า
เข้าหา
อย่างนี้ ตึงตึง
อ่า
ทีนี้เรื่องเรื่องกลิ่นตัวเขามันแรง
เอาธรรมดาเขาเขาจะไม่
เครื่องเทศ
เขาเครื่องเทศว่า
เขาจะไม่ดูแลเลยตรงนี้นักมวยนักมวยนักมวยปล้ำเนี่ยทุกคนบ่นหมดถ้า
ครับ
ไอ้ wrestling ที่ที่ไปปล้ำกันน่ะครับเขาบอกว่าพยายามหนีพวกเนี่ยประเทศพวกนี้เพราะว่าเขาจะไม่อาบน้ำไม่อะไรเลย
ฮะ
เขาเขาเตรียมมาเลยเขาเตรียมมาเพื่อศัตรูเขาเลยล่ะ
เขาเตรียมมาให้ตายเพื่อศัตรูโดยเฉพาะ
พอยกหนึ่งยกสองเนี่ยเราก็ต่อยห่างๆพอยกสามเขาแพ้เขายิ่งเดินเข้าหาเราก็ติดเชือกติดเชือกมาก็ดันดันออก เราก็ดันออก นี่ จับพลัดจับผลูมาชิง
มายังไงไม่รู้เออ
แขนซ้ายผมเนี่ยไหล่ผมเนี่ย
สักอะไร
มา
เขาจะมวยเรื่องไฟเขียวไม่ได้โชว์สัก
คนละ คนละคุยกันก่อน
ตับตับชุดไง
แขนซ้ายนี่ไอผมเอ็นเอ็นยึดข้ออักเสบไม่สามารถยกแขนได้ต่อยได้แขนเดียว นี่ก็เลยปรึกษากับหมอหมอประจำบอกว่าคงจะชกไม่ได้ก็คงต้องบายให้เจ้าภาพ
เอาเรียบร้อยเลย
ตกลงตกลงตอนนั้นคุณขึ้นชกหรือขึ้นซก
ขึ้นชกครับ
ไม่ปล่อยนิดนึงก็ไม่ให้
ครับ
แต่ผมชอบผมชอบ
ไม่อย่างนี้ก็ก็ลำบากเลยพี่เพราะแผ่นซ้ายเราเป็นเป็นไม่ได้อะก็ลำบากดิ
อ่าไม่ได้ก็เลยบอกว่าเอาไงดีหมอว่างั้นก็คงต้องบายให้เจ้าภาพทีนี้พอจะบายเสร็จปุ๊บมันก็มีกระแสว่าเราเหมือนจะ
โอ้เรียบร้อยเลยถ้าบาย
ล้มมวยให้เจ้าภาพ
เออ
เจ้าภาพมาจ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมบอกโอ้โหมันไม่มัน
อ่าอ่า
เจ็บจริง
ยกยกไม่ได้อะจะต่อยยังไงแขนเดียวจะ
อ่า
เออ
ก็เลยหมอว่ามีอยู่ทางหนึ่งคือฉีดสเตียรอยด์เข้าไป
จะลอยเข้าไปเลย
โอ้โห
เอาก็เอาพรุ่งนี้จะชั่งหนักแปดโมงหมอก็ฉีดคืนนี้เลยสามทุ่มปื้อเข้าไปเข็มยาวขนาดนี้ฉีดยัดเข้าไปตรงเอ็นเนี่ย
อ่า
โอ้ยเป็นไง
อ่า
ฉีดไปห้าทีก็ยกแขนได้เลยข้างนี้โอ้แต่ข้างนี้ยกไม่ขึ้นทีนี้
โอ้
เอา
ฉีดปุ๊บอันนี้ยกขึ้น
อ่า
ข้างนั้นยกไม่ขึ้น
อ่า
ครับ
เพราะอะไร
ถือแก้วน้ำอยู่
อ
ยก๋ยกสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายไปชกพี่
อ
ได้
ชกเสร็จปุ๊บก็ชนะคู่ต่อสู้ขาดลอย
เอาชนะด้วย
ชนะเพราะว่ามันมันมันยกขึ้นไง
อ๋อ
ครับก็ต่อยได้ปกติสุดท้ายแล้วก็มาผ่าตัดที่เมืองไทยหลัง
โอ้สุดยอด
อ๋อต้องผ่าตัดเลย
จากนั้นก็บินบินมาเลยครับต่อยเสร็จก็บินกลับเมืองไทยเลยก็ผ่าตัด
แต่มันมันมันก็เป็นข้อคอรหาในใจเหมือนกันที่คนพูดใช่ไหมพี่สมจิต
แต่วันถ้าวันนั้นวันนั้นไม่ต่อยก็คือสมจิตรับตังค์ ถูกไหมถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
สมจิตรับตังค์
โดนแน่
ล้มให้เจ้าภาพขึ้นไปเป็นแชมป์อ่านั่นอีก
ครับ อันนั้นคือที่ที่จำและอีกเรื่องนึงคือการชกกับประเทศอินเดีย
อ่า
วันนี้หนัก
ทำไมครับแบกหินขึ้นไปชก
อินเดียอินเดียเนี่ยอินเดียเขาเป็นมวยไม่ใช่ประเทศอินเดียนะเขาเป็นมวยเดินเข้าหาเออ
อ่า อ่า
อ๋อ
บล็อกเข้าไป
อ่า
มวยอย่างนี้มวยอย่างนี้อ๋อมวยเดิน
เราก็จะฝีมือ
อ่า
เข้าหา
อย่างนี้ ตึงตึงทีนี้เรื่องเรื่องกลิ่นตัวเขามันแรง
อ่า เอาธรรมดาเขาเขาจะไม่
เครื่องเทศ
เขาเครื่องเทศว่า
เขาจะไม่ดูแลเลยตรงนี้นักมวยนักมวยนักมวยปล้ำเนี่ยทุกคนบ่นหมดถ้า
ครับ
ไอ้ wrestling ที่ที่ไปปล้ำกันน่ะครับเขาบอกว่าพยายามหนีพวกเนี่ยประเทศพวกนี้เพราะว่าเขาจะไม่อาบน้ำไม่อะไรเลย
ฮะ
เขาเขาเตรียมมาเลยเขาเตรียมมาเพื่อศัตรูเขาเลยล่ะ
เขาเตรียมมาให้ตายเพื่อศัตรูโดยเฉพาะ
พอยกหนึ่งยกสองเนี่ยเราก็ต่อยห่างๆพอยกสามเขาแพ้เขายิ่งเดินเข้าหาเราก็ติดเชือกติดเชือกมาก็ดันดันออก เราก็ดันออก เหนื่อยก็เหนื่อยแล้วสูดจริงไม่จะเป็นลมก็ดันออกดันออก ก็สุดท้ายยกสี่ ชนะชนะชนะขาดแหละแต่ว่าโอ้โหแต่ว่าหนัก มันมันกินมันหนักมาก